สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะจ๊ะในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีอย่างหาที่สุดกันไม่ได้อีกแล้วกันนะครับผมสำหรับการที่ลุงนั้นจะมาตามหาหนึ่งในจี้ที่กำลังจะจากลาเรากันไปในวันพรุ่งนี้นะครับผมฤกษ์งามยามดียังไง ก็เพราะว่าลุงได้ทำการเปิดของดองทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่อีเวนต์มันมานะครับผมก็ได้ GA มาทั้งหมด 41 จี้ซึ่งลุงนั้นนะครับผมอยากจะได้จี้ที่มีชื่อว่า ปืนฉีดน้ำช้างเป็นอย่างมากเนาะมันใช้ A Max นะครับผม 7 ชิ้นในการแลกซึ่ง A Max 1 ชิ้นนะครับผมสามารถรวมได้จาก A นะครับผม 8 อันเนาะถ้าเกิดว่าเราจะหาทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเราต้องใช้ A เท่ากับ8คูณ7 8 5 40 8 6 48 8 7 56 ชิ้นแล้วลุงได้มา 41 ชิ้นลุงต้องหาอีกแค่เท่าไหร่ 56 ลบ 41 15 ชิ้นซึ่งมันน้อยมากเลยนะครับผมลุงอาจจะปิดไม่ถึง 1,000 เพชรด้วยซ้ำเวอร์ เกินนะครับผมเกิน 1,000 เพชรแน่นอนแต่ยังไงซะ ก็ปิด น้อย แล้วก็เหตุผลที่ลุงไม่ปิดแปลนภูเขาไฟเพราะว่าลุงมีแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแปลนภูเขาไฟเนาะแนะนำให้หาแปลนภูเขาไฟเป็นอันดับแรกนะครับผมถึงแม้มันจะแลกเยอะก็ตามแต่ว่ามันเป็นแปลนที่โหดมากนะครับผมความสามารถของเดทเลยนะ ซึ่งเดทเซิร์ฟไทยลุงยังไม่ได้หาเลยจ้า ข้ามๆไปก่อนเถอะเนาะโอเค ส่วนอย่างต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเป็น แฟนคลับหนูเขียวนะครับผมหรือน้องเซซิลนะครับผมเราก็ต้องมีจี้นี้ไว้ในครอบครองนะครับผมจี้หมัดมันจะทำให้เซซิลนั้นโหดขึ้นเป็นอย่างมากส่วนจี้ที่ลุงกำลังจะตามหานี้นะครับผมปืนฉีดน้ำช้างมันเอาไปเล่นกับ ทุกตัวแหละที่อยากจะก่อสร้างแลนด์มาร์คไวๆนะครับผมแต่ ตัวที่จะก่อสร้างแลนด์มาร์คไวๆแล้วคุ้มที่สุดใน map ใหม่นะครับผมนั่นก็คือซีริอุสใช่ลุงจะเอาน้องไปเล่นกับซีริอุสซีริอุสจะได้เป็นตัวละครสายวิกที่ อันดับหนึ่งในเซิร์ฟตอนนี้สักทีนะครับผมคำถามคือลุงมีซีริอุสไหม คำตอบก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่า ไม่มี <laughs> ลุงจะหาไปทำซากอะไรเนี่ย นั่นน่ะสิ หาเก็บไว้ก่อนหาเก็บไว้ก่อนมันได้ใช้ยังไงมันก็ได้ใช้นะครับผม ยังไงลุงก็เปิดมาตั้ง41อันแล้วอะขาดอีกแค่15อันเอง เดี๋ยวลุงขออนุญาตไปหาอีก15อันก่อนนะครับผมว่าสามารถหาได้จากไหนบ้าง นี่ก็ไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่หรอก 10,000 ลูกอมดาวนะครับผมเราก็เปิดไปเลย ได้มากี่อันเจ้า1อัน2 3 4ขาดอีกแค่17อันน่ะคุณผู้ชม ขาดอีกแค่10อันน่ะ ถูกปะเนี่ย <laughs> นับถูกปะ ก็น่าจะถูกนะครับผม ยังไม่จบนะครับผม ของฟรียังมีอยู่ตรงนี้ เพราะว่าลุงยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเก็บทองไว้อัพตัวละครนะครับผม แต่ในตอนนี้มันจำเป็นที่จะต้องแฮปมัดละ ลุงก็ซื้อไปเลยนะครับผม 850,000 รอบเท่ากับ 4 ล้าน คณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับลุงนะครับผม ทุกคนได้โปรดเข้าใจลุงด้วยเนาะ จึ๊บ เรียบร้อย รอไปเลย แป๊บหนึ่ง 10ปังฮะ เดี๋ยวนะ แพ็คมันเยอะนี่ ได้มาแค่อันเดียวเหรอ โห ก็นึกว่าจะปิดฟรี เถอะเอ้ย ได้เปิดเพจจนได้นะครับผม ขออนุญาตลบก่อน จะได้มีช่องในการสุ่มยาวๆ ก็ไม่ยาวหรอก เรามาดูกันนะครับผมว่าสุดที่แล้วเราต้องเปิดอีกเท่าไหร่โดยการใช้เพจ เราต้องเปิดอีกทั้งหมด 9 อันนะครับผม ก็ไปเปิดกันเลยจ้า ปุ๊บ เอ้า แล้วมาอยู่ตรงนี้อ่ะ อ๋อ มันมาอยู่ตรงนี้ เอ้า กดผิด อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ จุกรู 500 เพชรในรอบแรกนะครับผม โอเค ได้มาอันเดียว จบ ได้มา2อันนะครับผม ขาดอีกทั้งหมด 7 อัน 7 อัน 2,500 เหรอ น่าจะเกินว่ะ <laughs> ขาดอีก6 โอ้โห แพ็คละอัน ก็ยังรังแกกูได้เนาะ เออว่ะ โอ้ แพ็คละอันจริงด้วย อย่าบอกนะว่าหมดเป็นหมื่น อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย เมื่อกี้ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย อ้าว อ้าว คนเรามันก็ลืมกันได้นะครับผม เปิดดูแป๊บ ขาดอีก สามอัน โอเค 3 อันก็น่าจะได้ละ เขาปิดกัน 2,000 เพชร ปิดเท่าไหร่ เออยังต้องซื้ออีกอันหนึ่งเหรอ โอเค เดี๋ยวรอบแรกมันก็ไม่ออกมาเยอะขนาดนี้อ่ะเกินมานิดหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรเนาะนี่แหละ ความ พยายามของคนที่ทุ่มเทนะครับผมมักประสบความสำเร็จเสมอในการรวบรวมของดองเพื่อที่จะได้ ปิดอีเวนต์อย่างง่ายที่สุดและเบาที่สุดนะครับผมก็ แนะนำว่าถ้าเกิดว่า ใครไม่รีบก็รอทำอีเวนต์วันสุดท้ายก็ได้เนาะของดองมันก็มีแจกเรื่อยๆนะครับผมมันจะทำให้เรานั้น save เพชรไปทำตัวละครอื่นๆได้อีกมากมายยิ่งนัก สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมมาสุ่มให้ดูเฉยๆแค่นี้แหละแล้วก็บอกวิธีเคล็ดลับการมีเพชรเยอะนิดๆหน่อยๆนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองได้นะครับ นี่ไงได้มาแล้วปืนฉีดน้ำช้างน้อยเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังไงต่อแสงแห่งเกียรติยศ S บวก ไม่ใช่ <laughs> มัน S ถึง S บวกน่ะ S ถึง S บวกละอ้าวครบแล้วเหรอครบแล้วอุ้ยสุ่มอีก2อันก็ได้แสงอีกก้อนนึงเลยนะ ไม่ต้องนะครับผมไม่จำเป็นนะครับสิ่งที่จำเป็นก็คือสะสมเพชรไว้ไปปิดตัวละครโหดๆสักตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปเล่นกับจี้โหดๆเราจะได้เป็นที่หนึ่งในใต้ล่าของเซิร์ฟเกาหลีสักที สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อันยองจ้า จุ๊บจุ๊บ